ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้มาฟังกันนะคะ กินได้ค่ะ คนก็มักจะกังวลนะคะว่าถ้าเรากินเนื้อสัตว์เนี่ยจะไปทำให้ก่อมะเร็งหรือเปล่า หรือจะไปทำให้มะเร็งเนี่ยโตขึ้นหรือเปล่า ทางวิจัยทางการแพทย์นะคะ พบว่าไม่จริงนะคะ การกินเนื้อสัตว์เนี่ยช่วยในการเสริมสร้างโปรตีนในร่างกาย ทำให้เราแข็งแรงขึ้น สามารถรับการรักษามะเร็งไม่ว่าจะเป็นยาคีโม ฉายแสงหรือผ่าตัดได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ของหมักดองนะคะ อันนี้ห้ามกินค่ะ เหตุผลเพราะว่าเวลาที่เรารักษามะเร็งนะคะ อาจจะเป็นการให้คีโมหรือฉายแสง ร่างกายเราเนี่ยจะอ่อนแอลงเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดการติดเชื้อ ของหมักของดองเนี่ยเป็นของที่ไม่ค่อยสะอาดนะคะ เสี่ยงที่จะทำให้เราเนี่ยติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้นช่วงที่รักษามะเร็งอันนี้ก็ขอให้งดไปก่อนค่ะ ผักผลไม้นะคะ ทานได้เป็นบางอย่างค่ะ อันนี้เป็นเพราะว่าผักผลไม้สดเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะมีพวกแบคทีเรียหรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ อยู่ในผักผลไม้ แต่ถ้าอยากกินผลไม้สด หมอแนะนำว่าให้เป็นผลไม้เปลือกแข็งค่ะ เช่นแตงโมหรือว่าสับปะรด ให้ใช้มีดสะอาดนะคะ ปอกแล้วรับประทานทันที แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าอยากรับประทานผักผลไม้สดจริงๆ หรือว่าเป็นเมนูที่มีผักสดนะคะ ให้ผ่านความร้อนก่อนค่ะ เช่น ถ้าอยากจะกินส้มตำปูปลาร้ามากๆเลยนะคะ ก็สามารถนำทั้งจานเลยเนี่ยเข้าไมโครเวฟนะคะ อุ่นร้อนจนควันขึ้นเลยนะคะ แล้วก็สามารถรับประทานได้ค่ะ เพราะอันนี้ก็จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นอันตรายได้ค่ะ แป้งและน้ำตาลอันนี้ทานได้ค่ะ เพราะว่าแป้งและน้ำตาลนะคะเป็นพลังงานที่ดีสำหรับผู้ป่วยมะเร็งค่ะ ที่อาจจะทานได้น้อยอยู่เดิมนะคะ นอกจากนั้นจะเพิ่มรสชาติสำหรับคนที่เป็นมะเร็งที่ได้รับการรักษาบางทีแล้วลิ้นเนี่ยจะไม่ค่อยรับรส การที่เราอาจจะทานรสจัดนิดนึง อาจจะช่วยให้เราทานอาหารได้ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นความเชื่อที่บอกว่าทานน้ำตาลแล้วจะทำให้มะเร็งโตมากขึ้น อันนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ อันนี้ก็จริงเป็นบางส่วนนะคะ จริงๆแล้วเต้าหู้แล้วก็ถั่วเหลืองเนี่ยมีข้อดีหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีโปรตีน แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อไอโซฟลาโวนแต่สารตัวนี้ค่ะมีฤทธิ์คล้ายๆกับฮอร์โมนอีสโตรเจน เพราะฉะนั้นในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่ได้รับการรักษาด้วยฮอร์โมนเนี่ย อันนี้มันอาจจะไปกวนการรักษาได้ มะเร็งกลุ่มนี้เราอาจจะแนะนำว่าให้งดไปก่อน ส่วนผู้ป่วยมะเร็งกลุ่มอื่นสามารถรับประทานได้นะคะ อันนี้หมอไม่ได้นะคะ เมื่อเรารับประทานแอลกอฮอล์ไปนะคะ ร่างกายเราเนี่ยจำเป็นจะต้องขับแอลกอฮอล์ออก เพราะว่ามันเป็นสารที่เป็นพิษค่ะ การที่จะขับออกเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้สารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อกลูตาไทโอน แทนที่เราจะได้เอาสารกลูตาไทโอนนี้ไปช่วยรักษามะเร็งลดการอักเสบในร่างกาย ก็กลายเป็นว่าต้องมาขับแอลกอฮอล์ออกแทน เพราะฉะนั้นอันนี้หมอไม่แนะนำค่ะ